จูตีลงมาจากรถเสร็จปุ๊บเปิดประตูรถฝั่งข้างคนขับลากน้องสาวลงมา
ในบ่าวบอกมึงจะปล่อยไหมมึงจะปล่อยไหมผัวหนูเนี่ยไอ้พี่บ่าวคนนี้ต่อยหนูทำร้ายหนูจนเจ็บหนัก
และความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยคบกันมา17 ปี
17 ปีมีลูกด้วยกัน2
และที่ผ่านมา
คน
แล้วลูกโตแล้วด้วยนะลูกเนี่ย12แล้วเป็นวัยรุ่นเขาก็รู้แล้วว่าพ่อกับแม่เขามีปัญหากันน้องสาวเข้ามาในชีวิตของพี่บ่าวได้ประมาณ1 ปีฉันว่าพรหมลิขิตนิสัยทั้งคู่เหมือนกันเพราะฝั่งของพี่บ่าวเองก็สาวเยอะเมียหลวงบอกเลยเธอรักเขามากใช่ไหมระวังนะจะเป็นแค่หนึ่งในสต็อกที่เขามีจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะคะที่ผ่านมาอยู่กินกันมา17 ปีทนก็เพราะลูก
ตอนนั้นจำได้ไหมว่าแกทำอะไรอีกมั้ง
เขาฉกหมัดเลยนะเขาก็ ต่อยพี่เขา ก็เจ็บใจค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้คือไม่ได้เสียใจว่าจะเสียไปผัวไปแล้วเป็นนี่คือไม่เสียใจนะ
อืม
แต่คือมันเจ็บใจอ่ะ
อืมหลังจากนี้คือทำคือ
ก็น่าจะกลับไปอยู่กับพี่น้องเลยนะกลับไปพาลูกเลยก็ไปอยู่กับญาติ
อืม ยากันละไหมพี่
ไม่ได้ยาค่ะ
อืมซึ่งเราไปยาไหม
ก็คิดว่าจะรับยาค่ะก็นานแล้วค่ะนานแล้วแต่ว่าไม่ได้เจอจะจังๆแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเมียหลวงมีทะเบียนสมรสไหมทางด้านของคุณจูตีบอกไม่ได้มีทะเบียนสมรสนะคุณฝ้ายเป็นการแต่งงานกันตามหลักศาสนาอิสลาม
ศาสนาค่ะ
ก็ไปหาอิหม่ามแล้วก็มีการบอกเนี่ยผัวจะรับเมียไหมเมียจะรับผัวไหมแล้วก็แต่งงานอยู่กินกันไปตามหลักศาสนาถ้าจะมีผู้หญิงเบอร์2เบอร์3ผู้หญิงเบอร์1ต้องยินยอมก่อนแต่เธอบอกฉันเป็นผู้หญิงเบอร์1แต่งงานตามหลักศาสนาฉันไม่ได้ยินยอมให้เธอมีนางสาวเนี่ยเข้ามาในชีวิตวันนี้ไปเจอพี่บ่าวถามพี่บ่าวไอ้เรื่องตบตียอมรับตบตีจริงแหละแต่ถามว่าเฮ้ยความสัมพันธ์กับคุณจูตีเนี่ยมันยังคาราคาซังกันอยู่ไหมคบหากันตั้ง17
ต้องยินยอม
ปีบอกจริงๆแล้วสังคมพอเห็นคลิปแบบนี้เห็นจูตีคนที่ผมคบมา17 ปีมาออกให้สัมภาษณ์แบบนี้ฟังผมบ้างไหมจดทะเบียนกันตามหลักศาสนาอิสลามจริงๆแต่เมื่อปีที่ผ่านมาผมจดทะเบียนหย่าตามหลักศาสนาอิสลามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะผมจับได้ ว่าจูตีเมียผมเนี่ยแอบไปมีอะไรกับผู้ชายอีกคนนึงก็เลยทะเลาะกันจริงแล้วไม่ได้คบหาอะไรกับจูตีแล้วมันหย่าขาดกันแล้วสถานะที่มีคือพ่อกับแม่
ผมขึ้นมาอยู่ที่บ้านเลยคือได้เส้นได้ยาไปเลยคือมันมีปัญหาเหลืองก็ชู้สาวแล้ว
เราเองก็ไปจับได้ว่าเขาเองก็คือมีเหมือนกันถูกไหม
นั่นนะเขาก็มีเหมือนกันมีคนเห็นในที่รีสอร์ทเขาไม่ยอมรับแล้วก็คือคนเขายืนยันก็คือสองคนเนี่ยเขาคนเห็นมันอยู่กันไม่ได้เลย
อืม
ผมป้องกันเนี่ยให้เขาเลิกแบบผมว่าให้ปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อยถึงเขาก็ไม่ปล่อยถือว่าแกงแพ้ผมก็แม่งทำปลือ
อืม
จำเป็นต้องตุบดีให้เขาปล่อยคือผมก็อยู่เฉยๆหรอก
อืม
ไม่ผมก็ไม่ได้ทำไม่ได้นั่นเลยผมก็อยู่เฉยๆ
อืม
คือแต่ไม่สร้างไม่นั่นเลยเขาก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมทำนั่นเพื่อผมแยกดอกเพื่อเขาห้ามไม่รู้ว่าเพื่อเขาไม่เหลือกล้า ไม่แต่เขาแจ้งความเราก็ต้องแจ้งคือแต่เขาไม่แจ้งเราไม่แจ้งมันนั่นเลย